ตะลอนไปกันคลิปนี้นะฮะก็จะมารีวิวพัดลมนะครับสำหรับแคมปิ้งพกพานะ ตอนแรกไปเจอในเซเว่นนะราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เลยจะซื้อแล้วแต่เอะใจไว้ก่อนนะฮะมาดูใน Shopee นะฮะ Shopee ได้มาราคาที่ สามร้อยสิบห้า บาท รวมส่งก็อยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูนี่ก่อนนะฮะ พัดลมพับ พกพาสะดวกปรับไปหลายระดับนะครับ นี่ก็จะระบุเลยนะครับ ความดังของเสียงรบกวน แบตเตอรี่นะฮะ ใช้งานต่อเนื่อง สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ต่อ ยู เอส บี เอาได้นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นในส่วนความแรงนะครับ ได้สี่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ตามนี้เลยนะครับ ผมเดาว่าใช้งานต่อเนื่อง เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงเนี่ย คือเบอร์หนึ่งนะฮะ อันนี้ เดี๋ยวมาแกะดูกันครับ ก็มีคู่มืออยู่ในกล่องนะฮะ ก็จะไม่ดูแล้วก็สายเสียบชาร์จนะครับ ก็ผ่านไป มาดูตัวพัดลมเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็น กันลื่นนะครับ สามารถแกะได้แล้วก็ แล้วก็วางนะฮะ กันลื่น แต่ผมจะไม่แกะ ลอกแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่เลยฮะ ก็จะเป็นเหมือนข้างกล่องเลยนะครับ สายเสียบชาร์จ แล้วก็เป็น ยู เอส บี output นะครับ ชาร์จมือถือ แล้วก็เสียบไฟ ยู เอส บี นะ แกะยังไงวะ โอเค นี่ ดึงขึ้นมานะครับ จับดึงขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหม ก็จะเป็นแนวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้น เปิด เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์ เบอร์สี่คือแนวธรรมชาติ แรงหยุดแรงหยุดนะฮะ ครับ มาดูในส่วนของด้านตัวล็อกนะฮะ เห็นไหมครับ เราก็จะหมุนไปนะครับ แล้วให้จุดข้างล่างสุดเนี่ย กดลงไปให้ต่ำสุด เพื่อที่จะล็อกตัวยึดพัดลมนะครับ คือไม่ให้พับไปข้างหน้านะฮะ ไปกระดกไปกระดกมานะ เห็นปะ ถ้าเกิดเราคลายนะครับ เราคลาย เราคลาย เห็นไหม ตัวนี้ก็จะคลายออก แล้วก็พับเก็บได้ อันนี้คือตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกในการพับเฉยๆ ส่วนความหนืดของการดึงเข้าดึงออกเนี่ย คือมันหนืดอยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับพัดลม ราคาประหยัดแคมปิ้งพกพานะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะมาโมอันนี้นะ คือเพิ่ม จะเพิ่มความจุของแบตเตอรี่นะฮะ ต้องคลายนี้ก่อนเดี๋ยวลืมนะฮะ นะครับ รอบหน้าผมจะมาโม นี้นะครับ เพิ่มความจุของแบตเตอรี่ แล้วประกันของเขาก็จะหายไปนะครับ ประกันของเขาก็จะขาดไป ถ้าเกิดผมทำอันนี้ชำรุดนะฮะ อ่ะ มา เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตะลอนไปกัน